ไปเตรียมอะไรไว้ยังคะหรือว่าไปเซอร์ไพรส์เมื่อคืนมาแล้วหรือยัง
ไหมคะตอนนี้ต้อง
ยังไม่ได้เจอกันเลยครับ เพราะว่าน้องก็ทำงานครับก็อาจจะ
เย็นนี้
นัดดินเนอร์อะไรนิดหน่อยครับ
เออ
เตรียมของขวัญยัง
ครับ
โอ้เตรียมของขวัญยังไง
เตรียมแล้วครับ ครับ
เป็นอะ
เซอร์ไพรส์
ใช่เซอร์ไพรส์
เราไปสืบรู้ได้ไงว่าเขาชอบชิ้นนี้อย่างนี้เหรอ
เออใช่ครับก็รู้อะครับผม
จะมีเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานไหม
อ๋อยังใจยังไม่รีบจ้ะ
ถามรู้ว่าของขวัญชิ้นนี้มันพิเศษยังไง
ที่เลือกให้เพราะอะไรอ่ะ
มันก็ไม่ได้พิเศษอะไรอะครับ แต่เราตั้งใจอะครับผมว่ามันพิเศษตรงนั้นครับ
เรียกว่าเปิดมาเซอร์ไพรส์แน่
ไม่แน่เหมือนกันนะ
ใช่ไหม
<laughs> เซอร์ไพรส์มันมีสองแบบอะพี่
เซอร์ไพรส์กับ
เซอร์ไพรส์แบบดีใจกับเอ๊ะแปลกใจ
อะไรวะ
อืม
จะได้เห็นรูปคู่ไหมคะ
ครับ
รูปคู่
ไม่แน่ครับไม่แน่ครับพี่
ลงเถอะพี่จะได้มีภาพ insert
ได้พี่
แสดงว่าเดี๋ยวมีลงรูปคู่สวีทหวานโชว์
เดี๋ยวจะลองดูจ้ะ
เออเนี่ยมันไม่ค่อยได้เห็น moment คู่ใน IG โอไงส่วนมากจะไปเห็นใน TikTok หรือว่าแฟนๆเป็นคนถ่าย
อ๋อครับ ก็ นั่นแหละครับก็ไม่ได้แบบซีเรียสว่าต้องแบบโพสต์รูปแบบนั้นอะไรเงี้ยรูปคู่อะไรเงี้ย
อืม
เพราะว่าปีที่แล้วอ่ะมันเล็กมากอ่ะพี่ซูมไม่เห็น พี่จำได้
เออ
ได้พี่เดี๋ยวจะถ่ายให้ใหญ่ขึ้นนะ
เออปีนี้ขอภาพคมชัดได้ไหมคะ
ได้เลยจ้ะ
เราเวลาเรามีการถ่าย
กี่ล้านพิกเซลจ้ะ
จริงๆเรามีการถ่ายรูปคู่ด้วยกันอยู่เรื่อยๆไหม
อ่ะจริงรูปคู่มีเยอะ
แต่ว่าเราไม่ได้ลงโซเชียลอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับพี่
ทำไมถึงแบบไม่ค่อยชอบลงอ่ะพี่โอ
ใช่ ไม่โฟกัสเลยนะไม่โฟกัสตรงนั้น
อ๋อ
แล้วเราก็เก็บไว้ดูกันสองคนเนี่ยเหรอ
ดูคนเดียว
ดูคนเดียว
คนเดียว
จริงๆว่ารูปคู่มีเยอะเหมือนกัน
ก็พอมีบ้างฮะแต่ไม่ดูคนเดียว
มันไม่มีรู้สึกแบบว่ารูปนี้น่ารักอยากลงอะไรอย่างเงี้ยหรอพี่โอ
ทำไมอ่ะ
อยากอวดแบบเอ้ยอะไร
แบบเออเอออยากอวดอะไรอย่างเงี้ยเรา
เอ้ยแฟนเราสวยนะอะไรอย่างเงี้ย
มีบ้างไหมมีบ้างไหม
ไม่นะเก็บไว้คนเดียว
แล้วก็คนอื่นเห็น
ทำไมอ่ะเพราะอะไรอ่ะ
ใช่เราอยากเก็บไว้คนเดียวอ่ะ ไม่แบ่งใครอ่ะ
ไม่
ครับพี่
อ่ะ
อ่ะ
ถามถึง
แต่ moment ที่ออกมาคือหวานตลอดนะคู่เรา
หลังๆมา
หลังๆมาช่วงหลัง
พี่ชงหวานด้วยแหละ
เอ้ย
จริงๆก็ประมาณนึง
อ่ะทั้งงานรถงานบอลดูหวานตลอดไง
อ่ะพูดถึงงานบอลหน่อย
ครับ
เขาก็ไปเชียร์ถึงขอบสนาม
เออ
ใช่ครับแต่ก็ยิงชนเสาอยู่ฮะมันก็ไม่ได้ช่วย คือมันอยู่ที่ตัวผมแล้วฮะผมยิงไม่เข้าแต่ก็ดีใจครับน้องเขามาให้กำลังใจ
เออ
เขาปลอบยังไงบ้างคะยิงไม่เข้า
เขาบอกไม่ได้ดู ครับเขาคุยงานอยู่ ครับผม
ค่ะแล้วมันมีเหมือนแฟนๆก็ถ่าย moment ว่าเราวิ่งมาหา “จันจิ ตรงสนามอะไรอย่างนี้ไอ้ตรงขอบสนาม
อ๋อครับก็มันปกติแหละครับก็เข้าไปทักทายเฉยเพิ่งเจอกันตอนนั้นเลยครับ
อ๋อเหรอ
คือช็อตนั้นไม่ได้แบบเป็นการแบบว่าเหนื่อยแล้วมาขอกำลังใจอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
มาทักเฉยๆเพราะว่าวันนั้นยังไม่ได้เจอกันเลยฮะเขาเพิ่งมาที่งานตอนนั้นนะครับเราก็มาซ้อมมารันตั้งแต่เช้าแล้วอะไรเงี้ย
ก็กำลังใจแหละเนาะ
คือหลายคนเห็น
ใช่ฮะ
อ่ะจริงหลายคนเห็น moment แล้วหลายคนเขินแทนเห็น
เป็นกำลังใจ
moment ต่างๆหลายๆหลายๆอย่าง
อ๋อครับ ขอบคุณครับครับผมก็มันก็ปกติแหละครับเราก็ ธรรมชาติจ้ะ
หวานกันอยู่แล้ว
หวานบ้างบางที
คือเหมือนรู้สึกว่าก่อนหน้านี้แบบสักย้อนกลับไปสัก3-4 ปีเวลามี moment คู่มันจะค่อนข้างจะมีกระแสด้านลบมาบ้างแต่ว่า ตอนเนี้ยมันแทบจะไม่มีเลยเหมือนทุกคน happy ที่ได้เห็น feeling คู่ของมาริโออะไรเงี้ยรู้สึกไงบ้าง
ครับ ก็ผมว่ามันอาจจะเป็นเวลาด้วยครับที่แบบได้เห็นว่าคบกันมาสักพักแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หลังจากนี้จะ open เรื่อยๆไหมคะ
ยังนะจ๊ะยังไม่ open อ่ะจ๊ะ แต่ก็คือเราไม่ได้ปิดอยู่แล้วอะฮะเราก็แค่ไม่ได้ว่าเป็นแบบเราไม่ได้โพสต์รูปคู่อะไรอย่างเงี้ย
แต่แฟนๆที่ แต่แฟนๆที่ได้เห็นเขาก็ชอบนะเพราะว่ามันเหมือนภาพหาดูยากกับ moment อะไรอย่างเงี้ยพี่โอ
อา ครับผม โอ้ต้องยังไงดีฮะ
รู้สึกยังไงแบบว่าเขาชอบไงอะไรอย่างเงี้ยเราอยากเห็นแบบเรามี
อ๋อ ก็ดีใจครับดีใจที่แฟนๆชอบแล้วก็แบบว่าให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าบางทีก็มีแบบ
moment อะไรอย่างเงี้ย
คนบูลลี่เยอะอะไรเงี้ยบางทีมามีบูลลี่น้องอะไรอย่างเงี้ยหลายอย่างอะไรเงี้ยครับแต่ว่า
เขาว่ายังไงบ้างอะ
หลายอย่างครับมันไม่ค่อยดีอะครับแต่ว่า
อย่างเช่นประมาณที่พอออกได้
ทางด้านลบอะไรอย่างเงี้ยครับกับน้องอะไรเงี้ยก็
คือเราไม่อยากให้มันเป็นประเด็นขึ้นมาเราเลยแบบตัดปัญหาโดยการที่ไม่โพสต์อะไร
เราก็เลยไม่อยาก
เราไม่ได้กลัวประเด็นหรอกครับเราก็แค่เราสบายๆของเราแบบนี้นะครับเรา
ดีกว่า
ก็แค่ ถ้าเขาตอนนี้แฟนๆอยากเห็นภาพอะไรอย่างเงี้ย ก็ดีใจครับที่แบบทุกคนปลื้มแล้วก็แบบว่าให้กำลังใจกัน
อ่ะ อ่ะพอลงรูปแล้ว “จันจิ” ถูกว่ารู้สึกไงบ้าง
ผมว่ามันก็ไม่ค่อยดีอะครับมันบางที ไม่ควรไปแบบเรียกว่าอะไรวิพากษ์วิจารณ์กันในทางที่ไม่ดีอะบางที เราไม่รู้หรอกว่าคนอื่นเขาจะแบบเจ็บกับคำพูดเราแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันเป็นคำง่ายๆแต่ว่า อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะแบบร้องไห้เลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ให้กำลังใจแฟนยังไงบ้างคะ
ผมก็บอกเขาอย่าไปคิดมากอะไรเงี้ยครับบางทีเราก็ ของแบบนี้มัน ไม่ใช่มัน เขาเรียกว่าอะไรอะครับความคิดคนเราก็ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยบางคนก็มองอีกแบบหนึ่งแล้วก็อยากให้ผมก็บอกเขาว่าให้กำลังใจเขาอะครับอย่าไปคิดมากอะไรเงี้ยค่อยๆสู้ไป
แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
ไม่มีน้อยลงเยอะครับ
แฟนเรานอยไหมคะ
นอยไหมอะครับก็มีนะครับเขามีนอยนะครับ
แต่ว่าเขาก็เข้มแข็งนะแบบเหมือนฝ่าฟันมาได้
เขาเข้มแข็งเขาก็ใช่ครับเขาก็ผมก็บอกอย่าไป แบบคิดมากเลยเราก็ตั้งใจทำงานของเราผมรู้สึกดีใจนะครับแล้วก็ happy ครับแล้วก็ไม่รู้สึกว่ามันเป็นเวลาที่มีค่าครับได้อยู่ด้วยกันแล้วมันก็
ไปใจ
สบายใจมันก็มีความสุขอะครับแล้วก็ ก็ต้องขอบคุณแบบเวลาที่มันโหดๆด้วยครับทำให้เราแบบว่า แข็งแกร่งมากขึ้น
แล้วทำให้เรารักกันมากขึ้นด้วยไหม
ใช่จ้ะ
โอเค
เหมือนว่าทุกอย่างมันพิสูจน์รักแท้อะไรอย่างเงี้ย
แค่นี้เลยเหรอ
ใช่ครับผมว่ามันก็มีกันหมดแหละครับแบบอุปสรรคอะไรเงี้ย
คนนี้เลยไหมเจ้าสาว
ฮะ
ในอนาคต
ตอนนี้ก็เป็นคนเดียวในใจผมอะ
โอ้ย ได้แหละพอได้แล้ว
แค่นี้เลย
เออแค่นี้เลยขอคำนี้แหละ
โอเค
แล้ว